กู้พร้อมไหม ชก
สามอย่างนี้นะลูกนะ1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3อย่างนี้ เต้นด้วย
ไม้พ่อมา เร็ว
จริงเหรอพี่
ปิดไฟยิม พ่อ ทำไมกลับเร็วจังวันเนี้ย
เดี๋ยวหาอะไรอ่ะกูก็กลับเวลานี้ทุกวันมึงมีอะไรบ้างเนี่ย
เปล่าครับ
แล้วไอ้ไม้อ่ะ
ผมเห็นอยู่หลังบ้านครับพ่อ
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อเอาน้ำไปให้นะ
ได้ เอ้าไม่เป็นไงบ้างลูกที่โรงเรียน
อ๋อ ก็เรื่อยๆอ่ะพ่อ ช่วงนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรม เออพ่อ ถึงวันที่ต้อง กำหนดจ่ายค่าเทอมแล้วนะ หนูวางไว้ให้บนโต๊ะนะ
โอเคลูก
หนูไปนอนก่อนนะคะ
ได้เลย ฮัลโหลโชค กูมีเรื่องรบกวนหน่อยวะ มึงมีเงินให้กูยืมเปล่าวะ พอดีกูต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวกูอะ อืม ขอบคุณมากเพื่อน เออเดี๋ยวกูมีเมื่อไหร่เดี๋ยวกูคืนให้ โอเคเพื่อน
ไม่ ดูนี่สิ การแข่งขันชกมวย เงินรางวัลตั้ง10 ล้านบาทเลยนะเว้ย
โห จริงด้วยเหรอพี่ ในนี้เขาเขียนว่าไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุด้วยว่ะ
ใช่ งานนี้เราจะรวยแล้วไหม
พี่ แล้วพ่อจะให้ไปเหรอ
เออ นั่นดิ เอางี้ไหม มายเรามาคุยกับพ่อดู
จะดีเหรอพี่
ดี
พี่ก็รู้ว่าพ่อไม่เคยให้ไปอ่ะ
เอานะ ครั้งนี้พ่ออาจจะให้โอกาสเราก็ได้นะ
งั้นพี่ต้องช่วยหนูด้วยนะ
ได้ ไม่มีปัญหา ไอ้ ไป
พ่อคะ คือ หนูมีเรื่องจะขอค่ะ
แกมีอะไรก็พูดมา
คืออย่างนี้ค่ะพ่อ มันมีรายการแข่งขันชกมวยรายการหนึ่ง เงินรางวัลเยอะมากๆเลยนะคะพ่อ ตั้ง10 ล้านบาทแน่
แกเลิกพูดเรื่องนี้ให้พ่อฟังได้แล้ว ยังไงแกก็สู้ผู้ชายไม่ได้แกเป็นผู้หญิง
ก็ครั้งนี้ไงคะ ที่หนูจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ว่าผู้หญิงก็สามารถสู้ผู้ชายในกีฬาต่อสู้ได้
แกเลิกพูดแล้วกลับไปนอนเลยพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ทำไมพ่อไม่เคยเชื่อใจในตัวหนูเหมือนแม่บ้างเลย
แกหยุดพูดแล้วไปนอนไป
เออ โอเค อ่ะ พักกินน้ำก่อนน้อง
หนูบอกพี่แล้วใช่ปะ ว่ายังไงพ่อก็ไม่ให้หรอก
พี่เชื่อในตัวเอง แต่เองอ่ะอย่าไปโกรธพ่อเลย พ่ออาจจะพูดถูกก็ได้นะ ว่าผู้หญิงอ่ะ จะไปสู้แรงผู้ชายได้ไงเล่าโธ่
เอ้า นี่พี่ก็เป็นไปกับเขาอีกคนเหรอ
เปล่า พี่แค่ปลอบใจเอง พี่อ่ะเชื่อมั่นในตัวน้องเสมออยู่แล้ว ฉันเมื่อน่ะไอ้ อุ้ย
เฮ้ย เตี้ย มึงเดินยังไงของมึงวะ
ขอโทษครับพี่พอดีผมไม่ทันมองครับ
พี่จะไปขอโทษมันทำไม เราอยู่เฉยๆ มันต่างหากที่ต้องขอโทษเรา
ไม่ กลับเถอะพี่ว่าอย่ามีเรื่องเลย
มึงเพ้อเจ้ออะไรของมึงวะ จะให้กูขอโทษไอ้เตี้ย กูยอมโดนผู้หญิงกระทืบดีกว่าวะ
มึงพูดเองนะ งั้นมาเจอกันสักตั้งไหมล่ะ
ก็มาดิ มึงนี่แม่งไม่เจียมตัวจริงๆ
เฮ้ยมายายา พอพี่ มา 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 เฮ้ย มา
ไม่ หน้าแกไปโดนอะไรมา แกจะบอกหรือไม่บอก แกไปแอบต่อยมวยมาใช่ไหม
น้องไม่ตั้งใจสู้กับใครหรอกพ่อ
ไอ้แบทกูจะคุยกับลูกกูมึงออกไป
ใช่ หนูไปสู้กับผู้ชายมา แล้วหนูก็ไปลงสมัครการแข่งแล้วด้วย
ทำไมแกไม่เชื่อฉันเลยวะ
อีก2 วันหนูจะขึ้นชกรอบคัดตัว ถ้าพ่อจะห้าม หนูก็จะไป
พ่อ
ว่าไง
ผมขอโทษนะ วันนี้ที่ทำให้น้องต้องเจ็บตัว แต่ว่า ไอ้พวกนั้นอ่ะมันมาหาเรื่องเราก่อนนะพ่อ น้องก็แค่ปกป้องผม
ไอ้ไม้อะ มันก็เหมือนแม่มัน ดื้อรั้นไม่ฟังใคร คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิง จะเอาชนะผู้ชายให้ได้ แล้วเป็นไงอ่ะวันนี้ ไปโดนเขาอัดมาซะน่วมเลย
ผมว่ามายอ่ะมันได้เรื่องทั้งสู้จากพ่อมากกว่านะ แต่ที่น้องเป็นอย่างเงี้ย ก็เพราะน้องไม่รู้วิธีการต่อสู้ที่ถูกต้อง น้องก็เลยต้องเจ็บตัวไงพ่อ แต่ว่า ถ้าได้อาจารย์ดีๆอย่างพ่อสอน ผมว่ายังไงน้องก็ต้องทำได้
มึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ
พ่อรู้ไหม เวลาพ่อไปทำงานน่ะ น้องแอบซ้อมทุกวัน ผมเชื่อสักวันน้องต้องทำได้แน่นอนพ่อ
พันให้มันแน่นๆหน่อยพันอย่างนั้นน่ะมือก็หักหมดสิ รีบพันมือเข้า เราเหลือเวลาซ้อมอีกไม่กี่วันไม่ใช่เหรอ
ค่ะโค้ช ขอฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยนะคะ
แล้วอย่ามาร้องก็แล้วกัน เร็ว กัดขึ้นมาอย่างนี้ลูก เนี้ยกาดจะตกโอเค เนี้ย โอเค จำไว้นะลูกนะ จำไว้ ดี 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 หนึ่งสองสาม อย่างนี้ ดี นั่นแหละ นั่นแหละ
เอ้า พ่อ มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย แล้วทำไมไม่กลับบ้านเนี่ย พ่อ
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเองไงพ่อแบทไงนี่พ่อลืมได้ไงเนี่ย พ่อ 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 นี่พ่อจำผมไม่ได้เหรอ
เอามึงเขย่าตัวกูทำไมเนี่ยไอ้แบท
นี่พ่อจำผมได้แล้วใช่ไหม
เออดีวะ เออ แล้วกูมานั่งตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
สงสัยพ่อลืมกินยาแน่เลย อาการเลยกำเริบ
เออ สงสัยกูจะเป็นอัลไซเมอร์เหมือนคุณหมอเขาบอกว่ะ ยังว่าแหละ ต่อยมวยมาทั้งชีวิต สมองกูไปหมดแล้ว ได้เข็มขัดมากี่เส้น แต่เงินไม่เคยเหลือเลย ถ้ากูมีตังค์นะ แม่ไอ้ไม้ก็คงไม่ตาย กูนี่แม่งแย่ว่ะแบต
ไม่หรอกพ่อ พ่อทำดีที่สุดแล้ว น้องอาจจะอยากช่วยพ่ออีกแรงก็ได้นะ
เอ้า โทรศัพท์เข้าว่ะ ฮัลโหลครับ ครับผม อ๋อได้ครับ แล้วยังไงผมจะบอกลูกผมให้ครับ โอเคครับผม คุณชาตรีโทรมาว่ะ เขาบอกว่าผู้ชกไอ้ไม้อะไฟหน้า เขาขอถอนตัวกระทันหัน เขาจะจัดไฟพิเศษให้ แต่ว่าไอ้ไม้มันต้องต่อยกับผู้ชายว่ะแต่ว่าถ้ามันชนะ มันได้รางวัลตั้ง5 ล้านเลยนะเว้ย เนี่ยเดี๋ยวคุณชาตรีก็ส่งรูปมาให้เนี่ย นี่ไง เขาส่งมาแล้ว
เฮ้ย นี่มันไอ้ซันเนี่ยพ่อ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่กูเจอมึงอีกแล้วเหรอวะ มึงฟุกเข้ามาได้หรือเปล่า มึงนี่แม่งไม่เจียมตัวจริงๆ
เดี๋ยวมึงก็รู้
กูจะรอดู
ทั้งคู่พร้อมไหม ไม่ ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะลูก
พ่อเรามาถึงขั้นนี้แล้วนะ จะไปกลัวอะไรมัน
เป็นไงบ้างไหม มึงไหวไหมเนี่ย มันเล่นนอกเกมว่ะ เองต้องสู้กับมัน ตามที่พ่อเคยสอนไว้อ่ะ เข้าใจไหม
หนูไหวพ่อ
ชก พ่อว่าแกไม่ไหวแล้วว่ะ เดี๋ยวพ่อจะยอมแพ้ให้เอง งั้นแกก็สู้ เพื่อคนที่แกรัก แม่ของแก พ่อเชื่อว่าแกต้องทำได้ เพื่อคนที่แกรัก แม่ของแก พ่อเชื่อว่าแกต้องทำได้
Came for the titles and press of the watch. We played the levels of Letterman jocks. Ties close, I whittled them down. Sticking to them by sticking around. The gang all out. Iwo Jima got one flag. Yeah.